คณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนอยู่ทั้งหมด 3 ข้อนะครับคือข้อแรกนี่ก็คือขอให้ท่านมีคำสั่งเรียกผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาให้ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ กรณีที่มีการทำร้ายร่างกายและคุกคามประชาชนที่เกิดขึ้นกับสมัชชาคนจนนะครับข้อที่ 2 ก็คือหากสอบสวนแล้ว พบว่าเป็นการกระทำที่ละเมิดต่อสิทธิในการชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธขอให้ท่านได้โปรดมีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนำสิ่งกีดขวางการชุมนุมของสมัชชาคนจนออกจากพื้นที่การชุมนุมทั้งหมดนะครับข้อที่ 3 ขอให้รื้อสิ่งกีดขวางและแนวกั้นการชุมนุมออกทั้งหมดและในกรณีที่มีการเคลื่อนย้ายการชุมนุมห้ามมิให้เจ้าพนักงานสอบสวนปิดกั้นการเคลื่อนขบวนชุมนุมของสมัชชาคนจนครับ ขออนุญาตยื่นหนังสือก่อนนะครับ
ขอเชิญทางตัวแทนได้กล่าวกับพี่น้องนิดหน่อยนะคะว่าหลังจากรับ หนังสือร้องเรียนแล้วจะดำเนินการยังไงต่อนะคะเชิญค่ะ
ครับผม ก็ในฐานะตัวแทนกรรมาธิการพัฒนาการเมืองการสื่อสารมวลชนและการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับ เมื่อสักครู่เรากรรมาธิการก็มาจาก หลายพรรคการเมืองทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านนะครับทำงานกรรมาธิการเราเมื่อสักครู่ได้ฟังความ เดือดร้อนที่พี่น้องได้รับ การกระทำจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ เข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ตามข้อเรียกร้องตามหนังสือที่ได้รับมานะครับเดี๋ยว การประชุมกรรมาธิการครั้งหน้า เราจะนำเข้าสู่วาระการประชุมเพื่อหารือนะครับว่าจะเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องตามที่ระบุในหนังสือมา ชี้แจงกับกรรมาธิการ โดยเร็วที่สุดนะครับยังไงก็ตามนะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องที่มาเรียกร้องนะครับในครั้งนี้เราในฐานะกรรมาธิการก็จะพยายาม ช่วยดูแลให้ได้รับสิทธิ ตามที่กฎหมาย คุ้มครองให้มากที่สุดนะครับยังไง ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวในฐานะที่ผมเป็นตัวแทนกรรมาธิการและเพื่อนๆที่มาด้วยกันนะครับก็จะนำข้อร้องเรียนทั้งหมดเข้าสู่ที่ประชุมในครั้งถัดไปแน่นอนนะครับอยากจะให้นอกจากผมแล้วอยากจะให้ทางพี่อนุสรณ์อีกคนหนึ่งพูดกับพี่น้องด้วยนะครับขอเชิญพี่อนุสรณ์ครับ
สวัสดีครับพี่น้องที่รักเคารพทุกท่านนะครับ ผมอนุสรณ์เอี่ยมสะอาด กรรมาธิการ ความจริงเมื่อสักครู่เราก็ประชุมกันครบองค์คณะนะครับ พอทราบว่า ทางพี่น้องผู้มาชุมนุมนะครับให้มารับหนังสือแล้วก็ได้รับความเดือดร้อนอันเกิดจากการชุมนุม เราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ก็จะรีบไปดำเนินการนะครับ ตามที่พี่น้องได้เสนอมา ก็คงจะสั้นๆเท่านี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องกลับไปประชุมต่อ ก็ขอให้พี่น้องนะครับได้เชื่อมั่นนะครับในกระบวนการนะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกรรมาธิการนะส่วนของสภา ส่วนของรัฐบาลและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะก็จะทำหน้าที่ยึดตามกรอบกฎหมายนะครับบนพื้นฐานของความเชื่อที่พี่น้องประชาชนสามารถจะ มีข้อนำเสนอ และพี่น้องต้องมีส่วนร่วมในการสะท้อนปัญหาของพี่น้องได้นะครับ วันนี้กราบขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ